ใช่ครับครับ นี่ครับ นี่คนหกขี่ต้องเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ยคลิปขับมาเห็นพอดีเลยครับผมแฟนคลับครับ เนี่ยปลอดภัยครับ ไม่ประมาทนับถือพ่อยนางแม่นางครับผมแฟนคลับ FC สุดยอดเลย ดีครับ
ครบหมดเลย
นี่ครับผม
เต็มเลยอัดเต็มเลย
อืมดีมากดีมาก
ครับ
ดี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 นี่ครับมันต้องรู้จักสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำอยู่ โอเคครับ
อันนี้มันลม
มันหล่มนะครับนี่
สวัสดีครับลูก ลงน้ำไปเลยลูกเอ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้เอาอะไรมาให้แฟนคลับ FC
ดูเอาเอาเอามานะ เอาเอา
ฮะฮะลูกลูกมานะ
เอาเอา
วันนี้เอาอะไรมาให้
อะไรครับ
เอาถอยหลังยางเอายางถอยหลัง
แฟนคลับเออมาให้มาให้ศิลปิน
อ๋อ วันนี้เอาบักเขียบครับอันบักเขียบ
มาเกียบ เหรอ
เอาน้อยหนามาให้พี่ๆกินครับ
โอ้โหอืม
เอาบักเขียบน้อยหนา
พ่อกินด้วย อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ มาจากภูพานนะครับนั่น
โอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว ของอร่อยอยู่แล้วของลูก
แล้วก็อ่าหมกหมกอันนั้น หมกปลา
หมกอะไร
อัน เอ้ยเนี่ยเขาจะเอิญมาเนี่ย
หมกปลาเหรอ
หมูอันส้มปลาส้มปลาครับ
เพราะเพราะว่า
ส้มปลา
แต่พ่อกินไอ้นี่ไงแหนม
แหนมส้มปลานั่นแหละก็แหนมมันเลยแหนมปลานั่นนะครับ
เหรอเหรอ อันนี้จะไปไหนเนี่ยเลิกหรือยัง
กำลังจะกลับครับไปพักผ่อนไปซักผ้าก่อน ซักผ้าปรุงตุงนางก่อน
ไม่ไป เออพักตรงไหนตอนเนี้ย ลูกพักไหน
อันอยู่ริมบึงครับพ่ออยู่ริมบึง
เหรออยู่กับใครอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับพ่อแล้วก็มีพี่ๆอยู่ข้างห้องแม่นก็อยู่น้ำกัน
ใครเช่าอยู่กัน นะครับโอเค
แม่นกินข้าวกินหยังไปนั่นไปนี่มีใครในมีหมู่อยู่หลายคน
อ่ะ โอเคลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคแล้วลูกไป
ก็รู้ไฟว่าอยู่หลายคน
เออจ้ะปลอดภัยกังวลมันหมานโชคลาภโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
โอเคอ่ะไป
สวัสดีครับ
จบแล้วเหรอสวัสดีครับลูกไป
ลงเรีย
สวัสดีครับ อืมไปช่วยถูเองเลย โอเค
อะไรนะคะ
ชวนชวนเองเลย โอเค
โอเคแกะเพลงก่อนพี่เจอกันครับก็ไปเก็บบรรยากาศข้างใน
อ่าแล้วแล้วไม่แล้วแล้วกลางคืนมีป่ะเนี่ย
ไปดูเขาฟอนเสิร์ฟทุ่มหนึ่งน่าจะเสร็จ
ไม่ แล้วของเรามีของเราจบแล้วเหรอ
run คอนเสิร์ตเสร็จรอเข้ามาไอ้นี่ทุ่มหนึ่ง
ใครอะ
รอเข้ามาดูเขาฟอนเสิร์ฟทุ่มหนึ่ง
โอเคได้สวัสดีครับบรรยากาศทั่วไปครับผมแฟนคลับ FC ยามเย็นฮะก่อนซ้อม run เพลง เนี่ยอาณาจักรครับผมถ่ายบรรยากาศให้ดู เออ เลย โอเค เลยตามสบาย วงสองวงสอง
ครับผม
บรรยากาศครับผม
ไอ้นู่นเมื่อกี้ป่ะ
อำเภอไนดอนโชว์
กินข้าวเลยพี่
อะไม่กินข้าวเขาล่ะ
ไม่ผม
ไม่กินข้าวเขาล่ะ
ครับผมกินแล้วครับ
เหรอ
เพิ่งกินก้อนบัวเลย
เหรออะนั่งถ่ายการกินนะเนี่ยคอนวอยใช่ไหมหรือว่า
นักดนตรีครับ
นางตี อ๋อ วงสองอาจารย์นางตี อ๋ออาจารย์นางตี วันนี้เดี๋ยวซ้อมใช่ไหมเดี๋ยวนี้ซ้อมใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมครับ
เหรอ
รอออกงานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วไปเลยใช่ไหมไปตอนไหน
ประมาณตอนเช้าครับ
เช้าไปเลยไปโน่นเลยกรุงเทพกี่วัน
ประมาณสิบวันนะครับ
สิบกว่าวันใช่
ถึงเจ็ดอยู่มั้ง
อืมอาจารย์ต้องตีอ๋อ
พรุ่งนี้วันที่ห้าชัยภูมิหกโคราช
เราไม่ค่อยถ่าย อ้าวอืมการแกงอะไร แกงหมูนะ แกงหมูนะ
ซื้อน้ำมาเด้อ
อืม
มะเขือ
แล้วแล้วก็อันนี้น้องทำหน้าที่อะไรเป็นเป็นอาจารย์ดนตรีด้วยป่ะ
ใช่ครับ
เล่นเล่นเลยเล่น
ผมเป่าเสีย
อ๋อเป่าแซกอ๋อเป่าแซกเป่าแซกอ๋ออาจารย์นักดนตรี ผมไม่ค่อยได้ถ่ายแฟนครับอ๋อชุดชุดอาจารย์อาจารย์หมดเลยดิ
ครับผม
อ่า
วงสองข้าวฟาง
ผมสองงานงานก็สองร้อยกว่านะสองร้อย
โอ้ยให้มันถึงเถอะครับ
ร้อยกว่าแล้วสองร้อยแล้วมั้งเห็นเออปีนี้ปีแรกเนี่ย
ครับ
อืมบรรยากาศ แล้วพักพักที่นี่เลยป่ะ
ครับพักที่นี่นี่ครับห้อง
อ๋อห้องอาจารย์ต้องตีนะ
นอนรวมกันสิบกว่าคน
เหรอ ห้องน้ำห้องน้ำในตัวป่ะห้องน้ำ
ข้างหลังครับห้องน้ำ
อ๋อมีข้างหลังอีกใช่ไหมอ๋อโอเค
มีห้องน้ำอยู่
อาจารย์ชื่ออะไรอาจารย์
ผมชื่อสิงห์ครับ
ฮะ
สิงห์ครับอาจารย์สิงห์ครับ
สิงห์อาจารย์สิงห์อาจารย์สิงห์เนี่ยอาจารย์นั่งตีวงสองครับบรรยากาศรวมข้าวโอเค ขอบคุณมาก ไปเรื่อยๆครับในห้องพักฮะบรรยากาศ อืมเอาหน่อย เอาสักนิดนึงโอเค
อ่ะ
ครับอาจารย์ อาจารย์ชื่ออะไรนะ ชื่อชื่ออาจารย์อะไรนะ
ชื่อชื่อออมครับชื่อเล่น
โอ้ยนี่หน้าตาคมกริบเลย
ครับผม
หน้าตาคมกริบเลย
คือผมไม่เคยเข้ากล้องเลยนะ
นะ
ใช่
ชื่ออาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์คมคมอะไร
ออมออม
อ๋อมอาจารย์อ๋อมชื่อจริงชื่ออะไรนะ ขออนุญาตแฟนคลับ FC จะได้รู้จัก
อ่าจตุพรครับ
สุพร
จตุพร
จตุพรอ๋อจตุพร อาจารย์อ๋อมจตุพรโอเค ไม่เคยเข้ากล้องเลยเหรอแต่ผมเอาช่องผมก็โชคดีเลยได้ถ่าย
โอ้โห ไม่
เห็นเล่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 นกีตาร์เล่นอะไรนะเบสหรืออะไร
กีตาร์ครับ
กีตาร์ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
กีตาร์
นี่ใครแนะนำมาอาจารย์เนาะเอาอ๋อม
โอ้พ่อแหม่ม
รู้จักมานะเคยเคยมาอยู่นี่ป่ะ
เคยเคยเล่น เคยเล่นอยู่ไอ้พัทยาอยู่พ่อแหม่มครับพ่อแหม่มรู้จักพ่อไอ้พ่อสุทินไง
อ๋อสุทิน
ใช่ครับ
เล่นพัทยาอยู่แถวไหนเล่นแถวไหน
พัทยากลาง
ผมอยู่พัทยาโอ้โหบ้านผมอยู่พัทยา
พัทยากลางไอ้ร้านไอ้
อะไร
อีสานการเวลานะ
อีสานเลย
อีสานการเวลา
อ๋อของคนอีสานอืมอืมเออแถวลำทั้งอยู่
เล่นใช่ครับเล่นแนวหมอลำอยู่นี่
ตรงข้ามกับไอ้ไอ้คนรู้จักเอ่อตรงฝั่งตรงข้ามกันไปนะคนรู้จักร้านคนรู้จักพัทยาไงร้านใหญ่ไงก็ปิดไปแล้วตอนนี้อ่า
อ๋อรู้จัก อยู่พัทยากลางเหมือนกันใช่ไหม
อยู่พัทยากลางใช่พัทยากลางพัทยากลางอ๋ออยู่กี่ปีอยู่พัทยา
อยู่กับพ่อแหม่มได้กี่เดือนนะ ประมาณหกเดือนหรือเปล่านะจำไม่
เหรอ อ๋อ
ไม่หกก็สี่นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดมันนานแล้วตั้งแต่ปีปี
เออ อันนี้ก็มาอยู่เลยใช่ไหมอยู่นี่เลยใช่ไหมอยู่สาวน้อยวงแรกเลย
ใช่ครับโรงแรกเลย
อืม
พ่อสุทินโทรตามมาก็
อ่า เหรอ
มาเลย
เออใช่อาจารย์ทินเขาคนเก่าคนแก่ไงโอเค ขอบคุณมาก
ครับผม
อาจารย์จตุพรนะแฟนคลับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
มือกีตาร์
ครับ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค